ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขา นะครับที่รัก นกเขาทุกท่านนะครับผม ก็มาดูนะครับนก ช่างโกนะครับพอดีกำลังจะไปนะครับพอดีฝนกำลังมา ก็เลย ช่างโกก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีนกแปลกๆนะครับซึ่งช่างโกก็เก็บความลับนี้มานานแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็ได้ เปิดเผยแล้วเอาก่อนอื่นเป็นไงนะช่างเอาถามความแปลกของมันเป็นยังไง
มัน เวลามันเหียกมันสิเหียกกุ๊ก แม่นบ่ล่ะ
อ๋อเป็นนกเรียกกุกแหละอันดับแรกก็ปกติดีนี่
เออ มันมันนี่มันกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 ไปเลยแหม
อ่า อ๋อเป็นกุกตามท้าย
อืม
ยาวหลังจากที่เรียกลงกุกแล้วใช่ไหม
อืมครับแม่น
อ่าอย่างเช่นกุ๊ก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 แล้วก็ตามทีนี้
เออ
เว้นห่างไหมหรือว่าต่อกันเลย
อยากห่างเราก็อืมกุ๊ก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  กุ๊ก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 ไปจั่งซี้เลยแหมครับ
อ๋อ ครับ อันนี้คือ ช่างโกฟังฟังได้คือได้ยินบ่อยอยู่ใช่ไหมตรงนี้
ได้ยินประมาณสี่ห้าเที่ยบ่รู้ว่าตัวใดนะก็เลยเบิ่ง
อ๋อ แต่ทีนี้คือเจอตัวแล้ว
ครับ
อ่าก็เลยเอามาดูทีนี้ต่อต่อได้ใช่ไหมตัวนี้
ครับ
จากป่าแถวไหนนะป่าแถว
บ้านนั้นโนนแดงข้างโรงเรียนบ้านโนนแดง
อืม ครับก็คือพูดคือมันคือมันมีหลายรูปแบบบางทีก็ขันโยนแล้วก็ยาวเหมือนกันก็มีก็อย่างนั้นก็คือเรียก เรียกว่านกถ้าเก้ากุกก็เก้ากุกสิบกุกก็สิบกุกเนาะขันโยนแต่อันนี้คือมันมาลงกุกตอนตอนเรียก
อืม
เนาะก็ถือว่า
แต่ว่ามันต้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่ามันสิแม่นบ่ซั้นดอก
อืมเพื่อ
แต่ว่าผมได้ยินน่ะ
แต่ว่าได้ยินบ่อยแล้วสามสี่ครั้งแล้วก็คือมันมันมีอย่างนี้แน่นอน
บ่ได้ยินว่ามันได้ยินแต่มันกุ๊ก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 นะบ่ได้ยินว่ามันมื้อวานนี่มันเหียกโอ้มื้อก่อนนี่มันเหียกเหียกลงกุ๊กก็กุ๊กกุ๊กกุ๊กไปเลยนะ
อ๋อก็คือช่วงมันช่วงช่วงมันเรียกนี่คือเราอาจจะยังไม่เอะใจเนาะ อ่าพอได้ยินปุ๊บนี่พอมาอ่าตั้งใจฟังจริงๆแล้วมันกุ๊ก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 ตามหลังใช่ไหม
ครับ
อ่าไม่ใช่เอาอาหัวอาหารไก่น้อยอะไรให้กินนะ <laughs> มันเลยเรียกไก่กุ๊ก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 ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูตัวครับพี่น้อง น่าจะเป็นยังไง อืม
สองกุ๊กเต็มเลยครับ
ตัวนี้เป็นอ๋อขันโยนสองกุกเต็ม
ครับ
ครับอ่ามาดูตัวหน่อยครับพี่น้อง ประมาณกี่กุกนะช่างประมาณ คิดว่าน่าจะหกหกเจ็ดกุกไหมถึงไหม
โอ้ยบัก พู้นล่ะบักหกเจ็ดขึ้นพู้นแหล้ว
เออหกเจ็ดกุกขึ้น นะครับ
ครับ
นี่ก็ถือว่า ต้องดูอีกนะครับว่ามัน มันน่าคือผมให้ นกป่านี่คือ น่าจะยากกันแล้วนะช่างเนาะแบบนี้เนาะ
อืม
ป่าร้อยนี่
มันก็แปลกมันก็
อ่า
แต่ว่ามันนี่ คันว่าเหี้ยกุ๊กมันก็เคยเห็นอยู่สองคำเท่านั้น
อ่า ไม่ไม่ถ้าเกิดเรียกกุกนี่คือมันจะเรียกเสร็จปุ๊บนี่
ลง
มันก็จะลงกุกแบบต่อเนื่องกันเลยแต่ว่าช่างโกพูดนี่คือมันเรียกกุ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 กแล้วมันเว้นไง
อืม
มันเว้นไงมันก็เลยไปกุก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 อย่างเงี้ย
อืม
อ่า ถูกตัวแน่นะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อืม เนี่ยครับ มันจะยังไงนะครับก็ ไม่มีด่างไม่มีอะไรเนาะช่างเนาะ
แม่นครับบ่มี
ปกติเป็นสีป่านี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ครับมันก็ดูยากครับพี่น้องเพราะว่า อ่าทุกวันนี้ก็คือบางทีมันก็มี ลูกเก้าห้าแล้วนะครับลูกเก้าห้าก็เหมือนป่าร้อยหมดแล้วตัวนี้
คันว่าคันกุกคันว่าแม่นคัน หกเจ็ดกุกสิว่านำอยู่
อ๋อคือช่างโกคิดว่าถ้าเกิดขันแบบว่าหกเจ็ดกุ๊กก็คือน่าจะเป็นลูกลูกเพาะแน่นอนแต่อันนี้ก็คือมันเรียกแล้วก็ตามด้วย
อันนี้ ครับ กุก
กุกเยอะๆนี่มันมันก็ไม่แน่
แต่ว่ามันขัน มันขันสอง ขันสองกุกเต็ม
สองกุกเต็ม อ่าเป็นนกขันสองกุกเต็ม
ครับ
อ่าแต่ว่าเวลาเรียกคู่ล่ะมีกุกไหมคู่
มันบ่ทันได้คู่ครับ
โอ้นกยังไม่คูเพราะว่าได้ช่วงได้ช่วงปีใหม่ใช่ไหมช่าง
หลังปีใหม่ครับ
อ๋อหลังปีใหม่นะครับ
มันก็สิคู่แล้วล่ะแต่ว่าผมบ่เห็นมัน
อ่าเพราะว่านกช่างกูนี่เยอะจริงๆครับพี่น้อง ตรงนี้ประมาณกี่ตัวนะช่างทั้งหมด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตัว
อืมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตัว นะครับเยอะจริงๆครับนี่แหละก็คือ มันแปลกนะครับแปลกเป็นไปได้หมดเลยนะครับอาจจะเป็น นกเขาเพาะก็ได้หรือเป็นนกป่าก็ได้ซึ่งซึ่งเราไม่ทราบตรงนี้ นะครับเอาเป็นว่ามันแปลกก็แล้วกันเนาะช่างโกเนาะมันแปลกก็แล้วกันล่ะตอนนี้ นะครับเพราะว่าดูตัวแล้วมันก็ไม่ไม่มีบอกแบบว่าพวก อ่า
บ่มีด่างบ่มีหยัง
สายอ่าไม่มีด่างไม่มีอะไรแต่ว่าเราต้องดูการขันไงว่ามันการขันการคู ทุกอย่างการเรียกว่ามันใช่ลูกเพาะไหมนะครับเพราะว่าลูก
บ่ การคันนี่บ่บ่แม่นดอกแต่ว่า ตอนมัน ก่อนคู่นี่มันสิแม่นบ่ซั่นล่ะ
อืมช่างโกก็เป็นเสียงป่านกโทนเสียงอะไรช่างเนี่ย
เสียงกลาง
โอ้นกเสียงกลางนะครับ อ่าเสียงกลางนวลไหมหรือกลางหองหรือกลาง
กลาง
มืบมืบ
กลางก็บ่บ่ฮ้องปานใด
อ๋อแสดงว่ากลางนวลนวลเนาะอ่าแต่มันแต่มันก็ยังไม่เต็มแหละเนาะนก
ครับ
ครับประมาณตอนนี้ก็เดือนห้าเดือนหกก็ประมาณห้าหกเดือนนี่เนาะนกเนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
เนี่ยครับก็ถือว่า แปลกเหมือนกันนะครับสำหรับ นะถ้าเป็นป่าร้อยนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
นะครับ
นะครับหายาก นะหายาก
มันก็ได้อยู่ ตีนบ้านเขาจั่งซี้ข้างโรงเรียนบ้านโนนแดง
อ๋อ อยู่ใกล้บ้านเขานั่นเองช่างโกไปทำเหล็กดัดใช่ไหม
ไปติดประตูม้วน
อ่าไปติดประตูม้วนเหล็กใช่ไหม
ครับ
อ่าก็เจอใช่ไหมแล้วอยู่ป่ามันเรียกอย่างนี้ไหมอยู่ป่า
มาใส่ถิ่มไว้ผมก็
อ๋ออีกแล้วนะครับไม่ได้ฟังอีกแล้ว
เอาเลย ครับ
อ่าช่างโกจะเป็นคนที่ใส่นกแล้วก็ ทิ้งไปเลยครับทิ้งนกต่อไปเลย อ่าแล้วก็ พูดง่ายบ้านบ้านผมเรียกว่ามายามเอาเนาะ
ครับ
<laughs> มาเยี่ยมยามเอามายามเอานกนะค่อย อ่า นั่นก็คือวันนี้ถือว่าเปิดเลยเนาะวันนี้เนาะเปิดให้ดูเลยเนาะวันนี้เนาะ อ่า ถ้าเกิดมีคนสนใจแบ่งไหมล่ะ อ่ะ ถ้าเกิดสายเพาะไงสายเพาะเผื่อเขาสนใจนกเรียกกุกมันกุกยาวๆอ่ะ เปิดอยู่เนาะ ฮะหรือยังไงหรือมันแปลกหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน
เอ อเอาก็คือดูให้ชัวร์อีกก่อนเนาะ
ครับว่าแม่นว่าแม่นมันเฮ็ดบ่แต่ว่ามัน
อ่า
ได้ยินอยู่นี่ประมาณจัก สามสี่เที่ยแล้วล่ะแต่โดนแล้วล่ะครับ
อ่า อ่า ตอนนั้นแขวนไว้ที่ไหนตอนนั้น
เดี๋ยวไว้นี่ล่ะ
ตลอดเลย
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันสิมีนก กรงรวมอยู่หั้นก็บ่แน่ใจแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ เอออ้าวสรุปว่ายังไม่ชัวร์เลยนี่หรือยังไง
ตัวนี้ชัวร์แล้วครับ
ชัวร์แล้วเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่ายังไม่เห็นขันจะๆอย่างนี้ใช่ไหมยังไม่เห็นต่อหน้าต่อตาใช่ไหมช่างแต่ว่าได้ยินเสียงแน่นอนเพราะว่านกแถวนี้ก็ขันปกติเนาะเรียกปกติอะไรปกติ
ครับ ครับ
อ่าก็ต้อง รอดูแล้วครับผมเนาะ
จดมันสิคู่บ่ล่ะเอาปากกา
เอาไหนเราลองดูเอา เอาตั้งตัวนี้เอาตัวนั้นมามามาเพราะว่านกมันตั้งตัวตรงนี้ได้แล้ว
ครับ
เอาตัวมาดูคูมันจะยังไง อืม
บักแดงทาเลียเด้อ
ฮะ
แดงทาเลีย
ทาเรียในสกล
อืม
กลนคร อ้าวคู่ทีนี้ อาจจะเอาอยู่นะช่าง
บักห่านี่ยามใช้งานก็บ่อยากคู่ปานใดเดะอยู่ป่าแม่งมันว่าสุดยอดคักแท้
<laughs> จะเอาอยู่นะถ้าเกิดตัวนี้เปิดมันเอาเลยนะนี่ช่างเอาตัวที่มัน จัดจ้านหน่อยอ่า
จัดจ้าน
เอาจัดจ้านมาเลยเอาแบบ จับปุ๊บมี คูเลย นะ เอาแบบ จ้านมาเลยครับอ้าว
อ่านี่มาอยู่นำผมบ่ทันได้จักตัวเดะ
<laughs>
ได้แต่แหล้ว
น่าจะแล้วเนาะ โอ้นะครับเอาน้ำแดงให้ด้วยเนาะ <laughs> เอา งานมอง
ต่อได้ ต่อได้ตัวหนึ่งก็แงนเมียนซะตัว
งานมองท้องฟ้า
อืม อ๋อมันคือเอาดีแท้จั่งซี้
ฮะ เออมันไม่อยากโชว์แล้วมั้งช่าง
ย้านคนอยากได้บ่
อืม
โอ้ย ก็คู่ดีคู่หาวแท้
เออ เอานกต่อมาอีก เอามาขังเลยถ้าไม่ขังอีกทีนี้ปล่อยเข้ากรงเดียวกันเลย
ปาดทั่ว
เออ
ว่ามัน สุดยอดแล้ว
เอาตัวไหนมาอีกเอาตัวไหนมาก็ไม่คูตัวนี้ต้องคูนะทีนี้
บักโก้
เอา เอาละทีนี้
โก้บ่พลาดดอกมัน
หืม
มันบ่ตื่นอาจารย์
เอาละเอา
เดี๋ยวอยู่ได้เนาะ
<laughs> ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรช่างเอาปล่อยมันหรือยังไงเดี๋ยวจะให้ครูต่ออีก
โอ้ยเดี๋ยวสลับมาพี่
อ่า <laughs> เอา ยังไงเนาะโอ้เอา ตกตื่นกันแล้วครับผม จะได้ดูหรือเปล่าวันนี้
อ่าอยู่ อยู่ป่าเนี่ยว่าจะไปก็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 
เออ
ก็บ่ได้
เออมันเก่งป่านก อ่ามันไม่เก่งบ้าน อืมมัน คุ้นหน้ากันแล้วนกนะมันชินกันแล้วนะครับนกมันไม่เล่น
เนี่ย
อ่ะนี่มาดูผมเฉยนะครับนกตัวนี้ <laughs> ใครหน้าตาแปลกๆนะครับเอ้าไม่เป็นไรหรอกช่างนะครับก็ถือว่า อ่าวันนี้ก็มาดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นกที่ เรียกกุกนะครับแล้วก็มีกุกตามท้ายนะครับยาวๆนะครับผมก็ ถ้ามันเป็นนกป่าลอยก็ถือว่า หายากนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น ลูกเพาะนะครับก็ ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งมาได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับช่างใหญ่ครับช่างกัวครับผมสวัสดีครับ